สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ อยู่กับคุณแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้มแน่นอนนะคะสำหรับมหกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพ กระแสเริ่มมาแล้ว อย่างที่บอกว่าช่วงก่อนการแข่งขันเนี่ยกระแสอาจจะไม่แรงแต่พอช่วงของการแข่งขันเดี๋ยวกระแสมาเอง
ครับ ถูกต้องแล้วบางชนิดกีฬาไหนๆเนี่ยเดี๋ยวเชื่อมั่นได้ว่าโดยเฉพาะกีฬาขวัญใจที่ไปถึงเหรียญโอลิมปิกหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะแม้กระทั่งฟุตบอลก็ตามเนี่ยนะฮะเชื่อมั่นว่าแฟนกีฬานะครับน่าจะตามเข้าไปเชียร์ในสนามแข่งขันกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวในช่วงของการลุ้นเหรียญทองนะครับรอติดตามนะฮะวันนี้เราเริ่มต้นความเคลื่อนไหวซีเกมด้วยฟุตบอลชายนะครับแน่นอนว่าเราขาดหายจากการได้เหรียญทองไปหลายสมัยเลยทีเดียวครับครั้งนี้นะครับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับประกาศขอคว้าเหรียญทองให้ได้ในบ้านของตัวเองติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ ค่ะ
กีฬาฟุตบอลคือกีฬาแห่งศักดิ์ศรี กีฬามหาชนในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ และในทางจิตใจเหรียญทองของฟุตบอลคือการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าทีมใดที่ได้แชมป์คือเบอร์หนึ่งของอาเซียน ฟุตบอลชายทีมชาติไทยในฐานะแชมป์ 16 สมัย ห่างหายจากการเป็นแชมป์ซีเกมส์ไป 3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ทัพช้างศึกคว้าเหรียญทองต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 ซีเกมส์ครั้งที่ 29 ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งทีมชุดนั้นคุมทีมโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ 8 ปีต่อมาซีเกมครั้งที่ 33 ในบ้านเรา ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยกลับมาลงเล่นในซีเกมอีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ซึ่งผ่านการคว้าเหรียญทองในสมัยที่เป็นนักเตะได้ถึง 2 ครั้ง หมายมั่นปั้นมือว่าจะพาทีมชาติไทยฝ่าฟันอุปสรรคกลับมาคว้าเหรียญทองต่อหน้าแฟนฟุตบอลชาวไทยให้ได้
ก็ถือว่าพร้อมนะครับการที่เราผ่านฟีฟ่าเดย์มาล่าสุดที่เราอุ่นเครื่องนะครับก็ทำได้ดีแล้วก็ น้องๆอาจจะติดภารกิจในเรื่องของการรับใช้สโมสรนะครับแล้วก็ ลีกเพิ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ยังมีหลายๆคนที่ต้อง ซ้อมอยู่กับสโมสรก่อนนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่ทางสโมสรปล่อยมาซ้อมเตรียมก่อนนะครับผม ก็คิดว่ามั่นใจ 100% นะครับเพราะว่ามันเป็นอื่นไม่ได้เพราะเป้าหมายเราเป้าหมายเดียวก็คือเราก็ต้องเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้นะครับก็พยายามทำให้พร้อมที่สุด ได้พร้อมที่สุดนอกจากเราโอเคแหละอาจจะ น้องๆรับใช้สโมสรจริงแต่เราก็พยายามจะ วางแผนนะครับติดตามในเรื่องของน้องๆนะครับในการ ซ้อมกับสโมสรแล้วก็ผลงานที่เล่นกับสโมสรนะครับเราก็พยายามติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ด้านขุมกำลังของช้างศึกชุดซีเกมส์ 23 คนที่เรียกมาถือว่าถูกใจกองเชียร์เป็นอย่างมาก นำโดยผู้เล่นจากชุด U23 เอเชียนคัพรอบคัดเลือก เสกสรรราตี จอมทัพจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ คณะคำยก มิดฟิลด์ตัวเก่งจากเมืองทองยูไนเต็ด ยศกรบุรพา เจ้าของเหรียญเงินกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมา อีกลาสันหรน แนวรุกดาวรุ่งที่ก้าวไปติดทัพช้างศึกชุดใหญ่จาก PT ประจวบ FC นอกจากนี้ยังมีชนพัฒน์บัวพันธ์จากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด พี่ชัยเสียนกระโทกจากโพลิเทโร FC และวิชั่นอินอาราม ดาวรุ่งวัย 18 ปีจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามปัญหาหลักในการเตรียมทีมเพื่อเป้าหมายแชมป์ซีเกมของทีมชาติไทยชุดนี้ คือไม่ค่อยได้มีเวลาฝึกซ้อมร่วมกันเท่าที่ควร เนื่องจากซีเกมไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ ฟุตบอลลีกในประเทศไม่หยุดแข่งขัน ทำให้ผู้เล่นหลายๆคนต้องกลับไปเล่นให้กับต้นสังกัดในช่วงสุดสัปดาห์และวิ่งลอกมาเตะให้ทีมชาติไทย ส่วนชาติอื่นๆอย่างเวียดนามสิงคโปร์ถึงขั้นพักฟุตบอลลีกในประเทศเพื่อหลีกทางให้กับทีมชาติมาดวลแข่งในศึกซีเกมฉบับไทยแลนด์ 2025
ก็ตั้งเป้าหมายเป็นแชมป์ไม่ได้ครับเพราะเตะในประเทศไทยครับมันก็มีความล้าส่วนหนึ่งครับแต่ในส่วนหนึ่งมันก็พร้อมเสมอครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือทีมชาติถ้าเรียกเราไปเล่นตรงไหนเราก็พร้อมที่จะช่วยตรงนั้นครับ มันไม่ได้เป็นปัญหาต่อเราเลยครับเราก็ตั้งใจซ้อมแท็กติกที่โค้ชให้มาแล้วก็ทำตามเป้าหมายที่โค้ชวางไว้ครับ ก็ อยากจะฝากเชิญชวนแฟนบอลครับเข้ามาเชียร์พวกผมด้วยนะครับU23 ทีมชาติไทยเตะที่ราชมังครับก็ฝากด้วยนะครับ
สำหรับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยเตรียมลงเล่นเปิดสนามซีเกมส์แมตช์แรกในวันที่ 3 ธันวาคมนี้พบกับตีมอร์เลสเตแมตช์ที่ 2 ในวันที่ 11 ธันวาคมพบกับทีมชาติสิงคโปร์โดยทั้ง 2 แมตช์ลงเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน 8 ปีแห่งความชอกช้ำที่ทัพช้างศึกไม่ได้แชมป์ซีเกมจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ว่ามาครั้งนี้ซีเกมในบ้านเราเหรียญทองเท่านั้นที่จะเยียวยาหัวใจคนไทยให้กลับมาฉ่ำอีกครั้ง สุดท้าย มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ ทีมข่าวกีฬา รายงาน
ขอบคุณคุณเจษฎาด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่คุณเจษฎาบอกไปนะครับในรายงานพิเศษนะฮะคุณผู้ชมคุณอ๋อยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในกีฬา แต่ ฟุตบอลไทยพลาดเหรียญทองซีเกมครั้งนี้ไม่ได้
ค่ะถือว่าเป็นเหรียญแห่งศักดิ์ศรีก็เข้าไปชมไปเชียร์กันเยอะๆนะคะสำหรับกองเชียร์ทีมชาติไทยค่ะ
นะฮะ